ายเด้อจ้า มาเด้อกินข้าว มื้อเช้าฝนตก คิดว่าสิได้ตากฝนไปทำงานแล้ว หยุดแล้วพี่น้อง แดดออกแล้ว แต่เพราะว่าตอนเฮ็ดกับข้าวนั่น บ่ได้ถ่าย คาแต่เขาหาพี่น้องขึ้นเวที พี่น้องมัน ถ้าเป็นแถวย่านแถวกรุงเทพฯ แถวข้างนอก แถวย่านนอกๆ เนี่ยเขาจะเรียกน้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวเป็นหม้อ หุงอันไว้โดนบ่ได้พี่น้อง หม้อ เป็นหยังมันคือจั่งเสียเร็ว หน้านี้ปูแป้น ถ้ามีลมมีฝนหน่อยๆ มันก็กำลังจะออก เขากำลังจะออก มากินต่อตอนเช้า ข้าวถ้วยบักเอฟ เห็นไหมมันปูพี่น้อง มันก็จะเหลืองๆ หน้านี้ปูแป้น ถ้ามีลมมีฝนหน่อยๆ มันก็กำลังจะออก เขากำลังจะออก พริกเกลือ ก็มียำปูแป้นพี่น้อง ยำปูแป้น ยำเมื่อคืนกินยังไม่หมด มากินต่อตอนเช้า ข้าวถ้วยบักเอฟ เปิดบ้านก็ต้องไปอยู่เป็นหมู่พี่น้อง คันเพิ่นบ่ลงก็บ่กลับ ออกมาเนี่ยพี่น้อง เป็นคนจั่งซี้ล่ะ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสักหน่อย กินข้าวได้หลายพี่น้อง คันเป็นปูแป้น ยำปู บ่รู้ในเมือง ในเมืองบ่รู้ว่าฝนยังตกอยู่บ่จ้า เดี๋ยวกินข้าวฟ้าวกินก่อน มันสิหมดเวลา แล้วตอนมื้อเช้าฝนตก คิดว่าสิได้ตากฝนไปทำงานแล้ว หยุดแล้วพี่น้อง แดดออกแล้ว แต่พริกเกลือ ก็มียำปูแป้นพี่น้อง ยำปูแป้น ยำเมื่อคืนกินยังไม่หมด สวัสดีทักทายพี่น้องยามเช้าเด้อจ้า ก่อนไปทำงานเนาะ มื้อนี้ก็แซ่บพี่น้อง มันจะหอม เอามายำ ซอยพริกซอย มันเป็นหม้อบ่ดีติพี่น้อง หม้อเขาอะ หัวเหลืองข้าวเหลือง หายเด้อจ้า มาเด้อกินข้าว ดูหุ่นก็รู้พี่น้อง ผมก็หยิกหยองดีดีเนาะ เป็น จะกินข้าวได้เยอะมาก พริกเกลือ ก็มียำปูแป้นพี่น้อง ยำปูแป้นยำเมื่อคืนกินยังไม่หมด สิหมดเวลาแล้วเดี๋ยวก็สิเฝ้าไปเฮ็ดงาน ระหว่างทางไปทำงานไปอีกตั้ง5 กิโลพี่น้อง หน้านี้ปูแป้นถ้ามีลมมีฝนหน่อยๆมันก็กำลังจะออก เขากำลังจะ ออกเขาไปหาพี่น้องเลยจ้ะ ตอนนี้ เปิดบ้านก็ต้องไปอยู่เป็นหมู่พี่น้องคันเพิ่นบ่ลงก็บ่ กลับ ออกมาเนี่ยพี่น้อง เป็นคนจังซี่ล่ะ แล้วก็จิ้มน้ำ จิ้มซีฟู้ดสักหน่อย กินข้าวได้หลายพี่น้อง ทำเป็นปูแป้น ยำปูไข่เด้อจ้ามาเด้อกินข้าว แต่ที่จันทบุรี จันทบุรีนี่เขาจะเรียกน้ำ พริกเกลือ ตอนเย็นที่เขาไปหาพี่น้องเยี่ยมพี่น้องเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเลยล่ะ เขาเป็นหมอ หุงอัน ไว้โดนมาได้พี่น้องหมอ เป็นอย่างมันคือจังเสียเร็ว มากินต่อตอนเช้า ข้าวถ้วยบักเอฟ สิแบ่นมอไซค์ไป เว้นมอไซค์ไป แล้วก็ผัดเผ็ดหมูป่า ทำใส่ตู้เย็นไว้ ข้าวแห้งไป มันซื้อถูกอะเนาะ หม้อ ไม่กี่บาท มาได้คลิป ก็สิได้คลิปกินข้าวนี่แหละคลิปหนึ่งพี่น้อง ข้าวเป็นหม้อ หุงอัน ไว้โดนมาได้พี่น้องหม้อ เป็นอย่างมันคือจังเสียเร็วดูหุ่นก็รู้พี่น้อง ผมก็หยิกหยองดีดีเนาะ ข้าวเป็นหม้อ หุงอัน ไว้โดนมาได้พี่น้องหม้อ เป็นอย่างมันคือจังเสียเร็ว สิหมดเวลาแล้วเดี๋ยวก็สิเฝ้าไปเฮ็ดงาน ระหว่างทางไปทำงานไปอีกตั้ง5 กิโลพี่น้อง ดูหุ่นก็รู้พี่น้อง ผมก็หยิกหยองดีดีเนาะ ปูแป้นนี่จะเป็นปูทะเลตัวเล็กๆ เขาจะมัน เอามาดองใส่ตำบักหุ่งดูหุ่นก็รู้พี่น้อง ผมก็หยิกหยองดีดีเนาะ แบบ เห็นไหมมันปูพี่น้อง มันก็จะเหลืองๆ สวัสดีทักทายพี่น้องยามเช้าด้วยจ้า ก่อนไปทำงานเนาะ มื้อนี้ หน้านี้ปูแป้นถ้ามีลมมีฝนหน่อยๆ มันก็กำลังจะออก เขากำลังจะ ออก ตอนเย็นที่เขาไปหาพี่น้องเยี่ยมพี่น้องด้วยจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเลยล่ะ ข้าวแห้งไป มันซื้อถูกอะเนาะ หม้อ ไม่กี่บาท ก็แซ่บพี่น้องมันจะหอม เอามายำ ซอยพริกซอยเขาไปหาพี่น้องด้วยจ้า ตอนนี้ มาได้คลิป ก็สิได้คลิปกินข้าวนี่แหละคลิปหนึ่งพี่น้อง แต่ที่จันทบุรี จันทบุรีนี่เขาจะเรียกน้ำ พริกเกลือ สิแว่นมอไซค์ไป แว่นมอไซค์ไป เขาไปหาพี่น้องด้วยจ้า ตอนนี้ มันเป็น หม้อบ่ดีติพี่น้อง หม้อเขาอะ หัวเหลืองข้าวเหลือง มื้อเช้าฝนตกคิดว่าสิได้ ตากฝนไปทำงานหรอ หยุดแล้วพี่น้องแดดออกแล้ว แต่ ต้องซื้อแพงๆเหรอ มื้อแลงสิได้ แต่ที่จันทบุรี จันทบุรีนี่เขาจะเรียกน้ำ พริกเกลือ ขายเด้อจ้ามาเด้อกินข้าว หลายวัน2 วัน ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยพี่น้อง หกนะ ใส่หัวหอมใส่ นี่ลืมใส่หัวหอม เขาจะมัน แต่อันนี้มองไม่ค่อยออกหรอกพี่น้องนี่จอ บ่รู้ในเมือง ในเมืองบ่รู้ว่าฝนยังตกอยู่บ่จ้า เดี๋ยวกินข้าวเฝ้ากินก่อนมันจะหมดเวลา แล้วตอนเย็นที่เขาไปหาพี่น้องเยี่ยมพี่น้องด้วยจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเลยล่ะเป็น จะกินข้าวได้เยอะมาก กินข้าวก่อนไปทำงานจ้ะเพื่อนๆ อันนี้น้ำพริก เขาเรียกอะไร น้ำพริก พริกเกลือเนาะ ถ้าเป็นแถวย่านแถวกรุงเทพ แถวข้างนอก แถวย่านนอกๆ เนี่ยเขาจะเรียกน้ำจิ้มซีฟู้ด เพราะว่าตอนเฮ็ดกับข้าวนั่น บ่ได้ถ่ายค่ะ แต่เขาหักพี่น้องขึ้นเวที พี่น้องมัน แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสักหน่อย กินข้าวได้หลายพี่น้อง ทำเป็นปูแป้น ยำปู อร่อย ปูแป้น ปูแป้นนี่จะเป็นปูทะเลตัวเล็กๆ เขาจะมัน